สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันนุ้ยสุตาสุธีพิเชษพันธ์ในรายการ EEC Focus เป็นประจำค่ะ ทุกวันศุกร์ 10:30 น.คุณผู้ชมคะตั้งแต่เกิดการแพร่ระบาดของโควิด -19 ทำให้หลายธุรกิจและอุตสาหกรรมได้รับผลกระทบอย่างหนักนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่เรายังคงเห็นมีการลงทุนอย่างต่อเนื่อง คือการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานค่ะ เห็นได้อย่างชัดเจนคือในพื้นที่ EEC นะคะ ซึ่งจากการรายงานความก้าวหน้าของการดำเนินโครงการต่างๆในพื้นที่ EEC จากทางคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือกพอ.ที่มีนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน ประชุมกันไปล่าสุดเมื่อต้นเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ พบว่าการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานที่เป็นการร่วมทุนระหว่างรัฐและเอกชน และการออกบัตรส่งเสริมการลงทุนจาก BOI มีมูลค่ากว่า 1.5 ล้านล้านบาท ใกล้เคียงกับแผนที่วางไว้นะคะที่ 1.7 ล้านล้านบาทซึ่งในวันนี้นุ้ยจะพาคุณผู้ชมมาติดตามความคืบหน้าของ1การลงทุนโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญใน EEC นั่นคือโครงการพัฒนาท่าเรืออุตสาหกรรมมาบตาพุดระยะที่ 3 ค่ะ โครงการพัฒนาท่าเรืออุตสาหกรรมมาบตาพุดระยะที่ 3 เป็นหนึ่งใน 5 โครงสร้างพื้นฐานในพื้นที่ EEC ซึ่งเป็นท่าเรืออุตสาหกรรมที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศ เป็นการร่วมลงทุนระหว่างภาครัฐและเอกชนโดยอยู่ในความรับผิดชอบของการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย หรือกนอ.สำหรับเอกชนผู้ร่วมทุนคือกลุ่มกิจการร่วมค้ากัฟและ PTT Tank ประกอบด้วยบริษัท Gulf Energy Development และบริษัท PTT Tank Terminal ซึ่งเป็นบริษัทในกลุ่มปตท.มูลค่าโครงการอยู่ที่ 73,305 ล้านบาท เป็นการลงทุนในส่วนของกนอ. 21,300 ล้านบาทและเอกชนลงทุน 52,005 ล้านบาท การพัฒนาท่าเรือมาบตาพุดระยะที่ 3 ตั้งอยู่ในตำบลมาบตาพุด อำเภอเมืองระยอง จังหวัดระยอง แบ่งออกเป็น2ส่วน ส่วนแรกคืองานโครงสร้างพื้นฐาน ได้แก่งานถมทะเลพื้นที่ 1,000 ไร่ เพื่อรองรับการก่อสร้างท่าเทียบเรือสินค้าเหลว ก๊าซธรรมชาติ และพื้นที่พัฒนาอุตสาหกรรมด้านพลังงาน งานขุดลอกร่องน้ำ และแอ่งกลับเรือความลึก 16 เมตร งานระบบสาธารณูปโภค งานอุปกรณ์ควบคุมการเดินเรือ ส่วนที่ 2 เป็นการก่อสร้างท่าเทียบเรือบนพื้นที่ถมทะเล เพื่อรองรับการขนถ่ายสินค้า แบ่งเป็นท่าเทียบเรือสินค้าเหลว 2 ท่า พื้นที่ 200 ไร่ ท่าเทียบเรือก๊าซ 3 ท่า ท่าเทียบเรือบริการ รวมถึงคลังสินค้าและธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกับก๊าซธรรมชาติ สำหรับเป้าหมายหลักของการพัฒนาท่าเรืออุตสาหกรรมมาบตาพุดระยะที่ 3 เพื่อต้องการสนับสนุนนโยบายพลังงานในภูมิภาคอาเซียน เพื่อให้ไทยเป็นศูนย์กลางการซื้อขายก๊าซธรรมชาติในภูมิภาคอาเซียน หรือ LNG Hub แห่งภูมิภาคอาเซียน เพื่อเพิ่มขีดความสามารถและความจุในการขนถ่ายก๊าซธรรมชาติและสินค้าเหลวสำหรับกลุ่มอุตสาหกรรมปิโตรเคมี เพื่อรักษาความมั่นคงด้านพลังงานของประเทศ และเมื่อพัฒนาแล้วเสร็จจะสามารถรองรับการขนส่งได้ 31 ล้านตันต่อปี แต่จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 บวกกับต้องใช้เวลาขออนุญาตถมทะเล ประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม วิเคราะห์ผลกระทบด้านสุขภาพ และการสร้างความเข้าใจแก่ชุมชนโดยรอบ จึงทำให้เห็นว่าแผนการพัฒนาในส่วนของการก่อสร้างยังไม่เดินหน้า หลังจากลงนามร่วมทุนไปแล้วร่วม 2 ปี วันนี้เรามีคำตอบจากคุณวีริศ อมรปาน ผู้ว่าการการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย หรือกนอ.ถึงรายละเอียดในเรื่องนี้กันค่ะ
ในส่วนของท่าเรือมาบตาพุดเฟส3เนี่ยนะครับเป็นการ สร้างแล้วก็ บริหารนะครับท่าเรือเฟส3ที่จะถมทะเล ยื่นออกไปให้มากขึ้นเนี่ยนะครับมูลค่าโครงการ 55,400 ล้านบาท ประกอบด้วยช่วงที่1กับช่วงที่2นะครับช่วงที่1จะเป็นการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานก็คือการถมทะเลสร้างโครงสร้างพื้นฐานนะครับในส่วนที่2ก็จะเป็นการลงทุนสร้างท่าเรือขนส่งก๊าซ ในการสร้างโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยใช้เม็ดเงินลงทุนประมาณ 12,900 ล้านบาท นะครับแต่ในส่วนของการสร้างท่าเรือขนส่งก๊าซเนี่ยจะใช้เม็ดเงินลงทุนอีกประมาณ 35,000 ล้านบาท นะครับอันนี้คือช่วงที่1นะครับซึ่งปี 62 ส่วนช่วงที่2เนี่ยเป็นการลงทุนสร้างท่าเรือสินค้าเหลวนะครับ เม็ดเงินลงทุนอีกประมาณ 4,300 ล้านบาทแล้วก็จะมีธุรกิจที่มันเกี่ยวเนื่องต่อเนื่องกันเนี่ยอีก 3,200 ล้านบาทรวมทั้งหมดเป็น 55,400 ล้านบาทนะครับในส่วนของความคืบหน้าเนี่ยในช่วงที่1เนี่ยเราได้ส่งหนังสือนะครับ แจ้งให้คู่สัญญาคือ Gulf NTP เนี่ยเริ่มดำเนินการแล้วนะครับตั้งแต่วันที่ 16 กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับซึ่ง Gulf ก็ได้ลงทุนดำเนินการออกแบบนะครับเตรียมถมทะเลต่างๆเนี่ยก็เป็นไปตามสัญญานะครับเราก็พยายามดูอยู่นะครับว่าให้เป็นไปตามระยะเวลาที่กำหนดไว้ในสัญญาให้ดีที่สุดครับแต่ในส่วนของช่วงที่2เนี่ยเราก็เพิ่งมีการทำ Market Sounding หรือศึกษาความเป็นไปได้ของโครงการนะครับประเมินความเป็นไปได้ของความสนใจของนักลงทุนลักษณะนั้นนะครับวันที่ 7 สิงหาที่ผ่านมาเนี่ยครับก็มีการทำ Market Sounding ครั้งแรกนะครับก็คือ บอกเล่าโครงการนี้ให้กับนักลงทุนนักลงทุนเข้ามาฟัง 140 ราย นะครับพอวันที่ 14 สิงหาคมก็มีการ ทำ one on one meeting ก็คือมีการให้คำปรึกษากับนักลงทุนนะครับใครที่มาสนใจจริงเนี่ยก็สามารถเข้ามาขอความคิดเห็น สามารถเก็บข้อมูลรายละเอียดได้อันนั้นก็ มีนักลงทุนสนใจเข้ามาเป็นบริษัทใหญ่ๆนะครับที่มีประสบการณ์ทางด้านนี้เข้ามา 5 ราย นะครับก็คิดว่าถ้าดำเนินการนะครับเปิดเชิญชวนให้ยื่นข้อเสนอร่วมลงทุนในเดือนพฤศจิกายนนี้เนี่ยก็คงจะมีคนสนใจเข้ามาร่วมแน่นอนครับแล้วก็คาดว่าจะสามารถลงนามในสัญญาได้ประมาณเดือนพฤศจิกายนของปีหน้านะครับใช้ระยะเวลา ประมาณปีหนึ่งในการคัดเลือกตัวผู้สนใจเข้าร่วมลงทุน
ช่วงนี้มีเรื่องของโควิด-19 เข้ามาด้วยเนี่ยเรามีความกังวลบ้างไหมคะหรือว่ามันจะทำให้ขั้นตอนส่วนไหนเนี่ยล่าช้าออกไปบ้างไหม
จริงๆตอนแรกเริ่มเลยเนี่ย เราจะต้องส่งหนังสือให้กับ ผู้ร่วมลงทุนนะครับ Gulf NTP เนี่ยให้สามารถเข้าพื้นที่ได้ตั้งแต่1กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับเพียงแต่ว่าตอนนั้นน่ะมันก็มีเรื่องที่ว่าก่อนที่จะส่งหนังสือให้เขาเข้าไปได้เนี่ยเราต้องทำการชี้แจง นะฮะให้กับชุมชนทราบถึงกับการเปลี่ยนแปลงไปของข้อสัญญาหรืออะไรต่างๆก่อนเนี่ยนะครับตรงนั้นน่ะมันเป็นช่วงโควิดกำลัง รุนแรงในระลอกที่2พอดีมั้งก็เลย มีการเลื่อนระยะเวลานะครับจากวันที่1กรกฎาคมมาเป็น16กรกฎาคมนะครับที่ให้บริษัทเข้าไปในส่วนของหลังจากนี้ที่ตอนช่วงนี้โควิดระบาดระลอก3เนี่ยก็มีความกังวลอยู่เหมือนกันว่าเรื่องของ บุคลากรนะครับหรือว่าคนงานต่างๆแต่ก็พยายามกันเต็มที่ครับที่จะให้การดำเนินงานสามารถทำต่อไปได้ครับ
ประเด็นหนึ่งที่กังวลกันคือเรื่องของการช่วยเหลือเยียวยาคนในพื้นที่ด้วยนะคะเพราะว่าเขาก็กังวลว่าถมทะเลแล้วเขาจะได้รับผลกระทบอย่างไรหรือไม่ตอนนี้ข้อกังวลต่างๆเหล่านี้ได้รับบทสรุปแล้วหรือยังคะ
ครับในเรื่องส่วนของข้อกังวลเกี่ยวกับประมงพื้นบ้านเนี่ยนะครับตรงนี้จริงๆแล้วเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่การนิคมให้ความสำคัญมากนะครับเพราะว่าในการทำงานของการนิคมไม่ว่าจะไปมีนิคมที่ไหนเนี่ยเราจะพยายามให้นิคมที่เราไปสร้างเนี่ยอยู่ได้ด้วยดีมีความสุขนะครับกับสังคมชุมชนโดยรอบนะครับแล้วก็รวมถึงการสร้างงานสร้างอาชีพสร้างเศรษฐกิจต่างๆให้ไปด้วยกันจะต้องเติบโตไปด้วยกันทั้งในส่วนของนิคมของเราแล้วก็ชุมชนโดยรอบช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะครับแล้วก็มีการตรวจสอบได้อย่างโปร่งใสชัดเจนนะครับคราวนี้พอ ตรงที่จะไปสร้างมาบตาพุดท่าเรือระยะ3เนี่ยนะครับมันดูเหมือนกับว่าชาวบ้านที่เป็นชาวประมงท้องถิ่นเนี่ยเขาบอกว่าอาจจะทำให้เขาเสียประโยชน์ในการจับปลาหรือจับ ทำมาหากินบริเวณน่านน้ำบริเวณนั้นนะครับทางการนิคมเองกับผู้รับจ้างนะครับผู้ที่ร่วมทุนเนี่ยก็ได้มีการจัดตั้งกองทุนขึ้นมา2กองทุนนะครับกองทุนแรกคือ มูลนิธิกองทุนหลักประกันความเสียหายฉุกเฉิน นะครับกองทุนที่2ก็คือกองทุนพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน ซึ่งทั้ง2กองทุนเนี่ยมีเงินรวมกันประมาณ100กว่าล้านนะครับก็ โดยมีตัวผู้ว่าเองเนี่ยนะครับเป็นประธานกองทุนซึ่งในระยะแรกเนี่ยเราคิดว่าเราน่าจะเอากองทุนเงินกองทุนนี้มาช่วย support สนับสนุนหรือเยียวยาถ้าหากว่าต้องมีการเยียวยานะครับ ผู้ที่เดือดร้อนได้รับความเดือดร้อนนะครับ แต่เขาทั้งนี้ทั้งนั้นผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนเนี่ยต้องมี ข้อที่สามารถพิสูจน์ได้ซึ่งตรงนี้เป็นจุดสำคัญนะครับตรงในการพิสูจน์หรือชี้ชัดว่าใครคือผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนจริงเนี่ยเราก็ขอให้ทางจังหวัดระยอง ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาพิจารณานะครับก็คือ ตรงนี้ทางจังหวัดระยองได้ตั้งคณะทำงานเฉพาะกิจขึ้นมาพิจารณาแล้วนะครับโดยมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดระยองเนี่ยท่านเป็นประธานนะครับแล้วก็มีหน่วยงานต่างๆที่ดูแลเรื่องประมงเรื่องการช่วยเหลือชุมชนเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมนะครับเพื่อพิจารณากำหนดวิธีการในการเยียวยาผู้เสียหายนะครับแล้วก็ค่าใช้จ่ายที่ต้องใช้ในการเยียวยาผู้เสียหายซึ่งตรงนี้ผู้แทนกลุ่มประมง8กลุ่มเนี่ยก็เห็นชอบด้วยนะครับกับขั้นตอนที่เราได้ตั้งขึ้นมากับจังหวัดระยองนะครับเมื่อวันที่31กรกฎาคมนะครับทางการนิคมเอง ทางสำนักงานท่าเรืออุตสาหกรรมมาบตาพุดเนี่ยก็ได้มีหนังสือถึงผู้ว่าราชการจังหวัดระยองเพื่อขอให้ท่านเห็นชอบนะครับร่างคำสั่งแต่งตั้งแล้วก็กำหนดนัดการประชุมนะครับนัดแรก ครับก็ตรงนี้เดี๋ยวก็คงดำเนินการต่อไปครับ
ก็ถือว่าเป็นส่วนที่ต้องทำควบคู่กันกับ
ใช่ครับ
การลงทุนแล้วก็การก่อสร้างอะไรต่างๆด้วย อีกส่วนหนึ่งค่ะเห็นว่าเราจะต้องทำการประชาสัมพันธ์โครงการด้วยก่อนที่จะเริ่มก่อสร้างตรงนี้เนี่ยทำไปถึงไหนแล้วบ้างคะท่าน
ในส่วนของการประชาสัมพันธ์โครงการนั้นมีอย่างต่อเนื่องนะครับก็คือมีทั้งการประชาสัมพันธ์โครงการในเฟสที่1แล้วก็เฟสที่2นะครับให้ชาวบ้านชุมชนต่างๆรับทราบนะครับอย่างที่เรียนนะฮะว่าตอนก่อนที่จะเริ่มส่งหนังสือ NTP หรือหนังสือให้เริ่มดำเนินการเนี่ยมันก็จะมีช่วงโควิดที่เราไม่สามารถไปชี้แจงกับชุมชนชาวบ้านได้เนี่ยเราก็เลยต้องเลื่อนระยะเวลาการดำเนินโครงการไปอีก16วันนะครับก็ประมาณ2อาทิตย์หลังจากนั้นเราก็ไปชี้แจงประชาสัมพันธ์ให้ชุมชนทราบนะครับแล้วก็ ตอนนี้ก็ทำอย่างต่อเนื่องครับแล้วรวมถึงเรื่องของการเยียวยาคณะกรรมการแล้วก็การใช้เงินกองทุนด้วย
เราเห็นการพยายามดำเนินการอย่างต่อเนื่องแล้วก็ตั้งความหวังไว้ว่ามาบตาพุดเฟส3เนี่ยนะคะจะเหมือนเป็นศูนย์กลางของการซื้อขายก๊าซธรรมชาติเหลวเป็นหับหนึ่งเลยเนี่ยค่ะอยากให้ผู้ว่าพูดถึงมุมมองตรงนี้หน่อยนะคะว่าความสำคัญของการพัฒนาจุดนี้เป็นยังไงบ้าง
มาบตาพุดเนี่ยจริงๆอย่างที่เราเห็นกันอยู่นะครับเป็นแหล่งผลิตปิโตรเคมีที่สำคัญนะครับแล้วก็เป็นแหล่งของการ ขนถ่ายก๊าซนะครับแล้วก็ตอนนี้กำลังจะมีความสำคัญในส่วนของเรื่องสินค้าเหลวก๊าซเหลวอย่างเงี้ยนะครับเป็นจุดที่เรียกว่าเป็นจุดหลักในด้านปิโตรเคมีของประเทศนะครับโรงงานต่างๆทางด้านพลังงานเนี่ยก็มาสร้างโรงงานสร้าง infrastructure ต่างๆอยู่บริเวณนี้นะครับมูลค่าเม็ดเงินลงทุนทั้งหมดเนี่ยมีเป็นแสนล้านนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยทางการนิคมเองก็ต้องดูแลอย่างเต็มที่นะครับแล้วก็ ในแง่ของไม่ให้เกิดผลกระทบใดๆ กับพื้นที่ด้วยชุมชนนะครับจะเห็นได้ว่าระยองเนี่ยเป็นจุดสำคัญในเรื่องเศรษฐกิจของประเทศนะครับแล้วก็ เป็นส่วนหนึ่งของ EEC ซึ่งการตั้งเป้าที่ EEC ที่จังหวัดระยองชลบุรีก่อนเนี่ยถือว่าเป็นยุทธศาสตร์ที่ถูกต้องครับ
ผู้ว่าว่าอะไรเป็นมุมมองที่คิดว่ามาบตาพุดเฟส3ของเราเนี่ยมีศักยภาพแล้วก็โดดเด่นมากๆณตอนนี้ค่ะ
คือหนึ่งเราต้องมองว่าโครงการหรือว่างานทางด้านปิโตรเคมีของบ้านเราเนี่ยขยายตัวอย่างมากในช่วงที่ผ่านมาจะเห็นได้ว่าถึงแม้จะมีโควิดเนี่ยแต่ก็ยังมีการส่งออกนะครับปริมาณเพิ่มขึ้นนะครับมีการนำเข้าก๊าซคือกิจกรรมในเรื่องนี้เรื่องทั้งปิโตรเคมีทั้งพลังงานเนี่ยมีการนำเข้าส่งออกกันอย่างต่อเนื่องแล้วก็ขยายตัวนะครับเราจะเห็นลักษณะนั้นแล้วก็ยิ่งมีการเปิดนะครับให้บริษัทเอกชนเนี่ยสามารถนำเข้าก๊าซเหลวได้เองเนี่ยมันก็ยิ่งเป็นจุดสำคัญที่จะทำให้การลงทุนในเรื่องของพลังงาน ตรงนี้เนี่ยมันมากขึ้นไปอีกนะครับยังไงซะการลงทุนของมาบตาพุดเฟส3เนี่ย ตอนนี้ก็เริ่มมีคนจับจองแล้วก็เริ่มมีคล้ายๆกับท่าทีในการที่จะร่วมเข้ามาลงทุนมากขึ้นอย่างมากอยู่แล้วครับไม่น่าต้องเป็นห่วงในเรื่องของว่าจะมีลูกค้าหรือเปล่านะครับ
เราได้เห็นถึงความคืบหน้าในการพัฒนาโครงการท่าเรืออุตสาหกรรมมาบตาพุดระยะที่ 3 กันไปแล้วนะคะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ ช่วงหน้านี้จะพาไปดูการพัฒนานิคมอุตสาหกรรมสมาร์ทพาร์คนะคะ เพราะว่าเขาวางไว้ว่าที่นี่จะเป็นแหล่งพัฒนาอุตสาหกรรมเป้าหมาย อย่างเช่นอุตสาหกรรมดิจิทัล มาพูดคุยกับทางผู้ว่าการการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยค่ะ ช่วงนี้เราจะมาถามถึงความคืบหน้าค่ะของนิคมอุตสาหกรรมสมาร์ทพาร์คซึ่งถือว่าเป็นฐานการผลิตอุตสาหกรรมเป้าหมาย ที่สำคัญเขาจะมีการจัดสร้างห้องเย็นนะคะ เพื่อรองรับโครงการระเบียงผลไม้ภาคตะวันออกด้วย ซึ่งเมื่อต้นปีที่ผ่านมามีการลงนามระหว่างปตท.และทางสำนักงาน คณะกรรมการเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกไปแล้ว ความคืบหน้าล่าสุดเป็นอย่างไร ไปติดตามกันค่ะ
สมาร์ทพาร์คเนี่ยตอนนี้เราได้บริษัทผู้รับจ้างที่จะ ทำการก่อสร้างสมาร์ทพาร์คในส่วนของ Infrastructure นะครับในส่วนของโครงสร้างพื้นฐานแล้วนะครับแต่เราเสร็จสิ้นการประมูลแล้วนะครับแต่ว่ามีการอุทธรณ์นะครับผลของการประมูลนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ ผลของการประมูลไปอยู่ที่กรมบัญชีกลางนะครับคาดว่าจะใช้เวลาไม่นานหลังจากที่กรมบัญชีกลางพิจารณาการอุทธรณ์แล้วนะครับคิดว่าขั้นตอนน่าจะสามารถเดินต่อไปได้ภายในสัก1เดือนถึง2เดือนอันนี้ขึ้นอยู่กับระยะเวลาในการดำเนินงานของกรมบัญชีกลางนะครับทางการนิคมก็น่าจะสามารถลงนามในสัญญากับผู้รับจ้างได้แล้วก็ในส่วนของผู้ที่ออกแบบ Facility ข้างบนนะครับคือหมายความว่า บริษัทที่จะมาก่อสร้างเนี่ยโครงสร้างพื้นฐาน พื้น สาธารณูปโภคอะไรต่างๆแต่ว่าเราก็จะต้องมีการออกแบบว่า การบริหารระบบต่างๆเช่นระบบขนส่งมวลชนใน smart park ระบบ air conditioning ระบบการบำบัดน้ำเสียระบบต่างๆเนี่ยมันหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงความ smart ของมันเนี่ยจะอยู่ที่ตรงไหนตรงนี้เราก็ได้ผู้ออกแบบเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะดำเนินการออกแบบแล้วก็คิดเป็น concept design ออกมา เร็วๆนี้เราคงจะได้เห็นนะครับว่า smart park ที่เราเคยคุยกันไว้เนี่ยหน้าตามันจะเป็นยังไงมีความ smart อย่างไรบ้างนะครับ
ค่ะพอพูดถึงนิคมอุตสาหกรรมสมาร์ทพาร์คเนี่ยคนจะนึกถึงอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่ดำเนินการอยู่แล้วก็เห็นความคืบหน้ากันไปเรื่องของการทำห้องเย็นในนิคมอุตสาหกรรมสมาร์ทพาร์คนะคะตอนต้นปีเนี่ยก็เห็นลงนามกับปตท.ไปแล้วค่ะอยากให้ผู้ว่าพูดถึงความคืบหน้าณตอนนี้กันหน่อยว่าดำเนินการอยู่ในขั้นตอนไหนต่อค่ะ
ครับ ใช่ครับ ครับในเรื่องของระบบห้องเย็นรองรับโครงสร้างของโครงการระเบียงผลไม้ภาคตะวันออกนะครับคือเป็นเรื่องของ EFC Economic Fruits นะครับ Corridor นะครับก็คือเป็นความร่วมมือของการนิคมเองนะครับกับบริษัทปตท.แล้วก็สำนักงานคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก หรือสกพอ.หรือ EEC ที่เราเข้าใจกันนะครับก็เป็น3ฝ่าย นะครับในส่วนของ3ฝ่ายนี้มีการลงนามกันว่าเราเนี่ยจะสร้างระบบแช่เย็นของผลไม้เพื่อที่จะคงสภาพของผลไม้ในการส่งออกให้ได้มีความสดความคุณภาพที่ดีนะครับผลไม้ในที่นี้ก็คือผลไม้ของภาคตะวันออกนะครับก็หลักๆก็อาจจะเป็นทุเรียนในส่วนตรงนี้เนี่ยมีการพูดคุยกันหลายรอบแล้วนะครับแล้วก็ ส่วนของการนิคมเองก็คือจัดหาพื้นที่ซึ่งการนิคมได้จัดหาพื้นที่ให้แล้วนะครับแล้วก็ส่วนของ EEC ก็จะหาผู้ร่วมลงทุนที่เป็นภาคเอกชนส่วนของปตท.ก็จะ สนับสนุนในเรื่องของเทคโนโลยีการแช่แข็ง นะครับในตรงนี้เนี่ย ตอนแรกเราไปมองพื้นที่ไว้ จุดหนึ่งใน Smart Park นะครับแต่ว่าจากการพูดคุยกันเนี่ยก็มีความคิดว่าพื้นที่นี้อาจจะต้องขยายให้มันใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็ลักษณะของการร่วมทุนเนี่ย ถ้าหากว่าให้การนิคมยกเว้นค่าใช้จ่ายค่าเช่าพื้นที่อะไรต่างๆเนี่ยกฎหมายไม่แน่ใจว่าจะอนุญาตไหม แต่ถ้าหากว่ากฎหมายไม่อนุญาตเนี่ยเราก็อาจจะแปลงในเรื่องของค่าเช่าพื้นที่ให้เป็นในส่วนของหุ้นส่วนนะครับให้การนิคมไปมีหุ้นส่วนกับบริษัทที่จะมาเช่าพื้นที่นะครับอาจจะเป็นหุ้นไม่เยอะก็เป็นเล็กน้อยแต่ว่าก็ถือว่าเป็นการร่วมมือกันความร่วมมือกันในการที่จะพัฒนาให้ผลไม้ไทยสามารถส่งออกไปสู่ตลาดโลกได้ดียิ่งขึ้นนะครับคุณภาพรสชาติอะไรต่างๆจะได้เป็นที่ถูกใจผู้ซื้อที่ต่างประเทศครับ
ที่เราเจอปัญหากันก็คือสถานการณ์โควิด-19 ค่ะในส่วนของกนอ.ที่ดูแลกันอยู่เนี่ยเราเห็นผลกระทบที่ผู้ประกอบการได้รับเป็นยังไงกันบ้างอยากให้สรุปภาพรวมให้ฟังหน่อยค่ะ
คือตรงนี้ต้องถือว่าเป็นจุดสำคัญของประเทศนะครับที่เป็นปัญหากระทบไปทุกฝ่ายนะครับ กระทบตั้งแต่ ผู้บริหารสูงสุดของประเทศลงไปจนถึงประชาชนชุมชนชาวบ้านที่ทำงานหาเช้ากินค่ำนะครับกระทบกันหมดนะครับทางการนิคมเองแล้วก็ในส่วนของ โรงงานอุตสาหกรรมที่อยู่ในการนิคมก็แน่นอนว่าได้รับผลกระทบ เยอะมากนะครับจากระลอก2ที่ตอนนั้นเนี่ยไม่ค่อยมีการระบาดในโรงงานแต่พอมาเป็นสายพันธุ์เดลต้าเป็นระลอก3เนี่ยก็มีการระบาด ในโรงงาน แล้วก็การระบาดก็มีจำนวนตัวเลขผู้ติดเชื้อเนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ในส่วนของการนิคมเองเนี่ยเนื่องจากเรามีระบบระเบียบที่ค่อนข้างดีนะครับก็มีการควบคุมได้พอสมควร แต่ถ้าหากว่ามองว่าในส่วนของภาคอุตสาหกรรมทั้งหมดถ้าเราไปดูตัวเลขของการผลิตทั้งหมดของประเทศเนี่ยเราจะเห็นว่าผู้ติดเชื้อกลุ่มใหญ่ๆเลยเนี่ยเป็นผู้ประกอบการสักเกือบ 50% นะครับในบรรดาผู้ติดเชื้อทั้งหมดตัวเลขทั้งหมดที่เห็น ส่วนหนึ่งที่ตัวเลขมันออกมาอย่างนั้นเนี่ยอาจจะมองได้ว่าทางกระทรวงแรงงานกับกระทรวงสาธารณสุขก็ลงพื้นที่ ตรวจนะครับตรวจใช้ เทสคิทเนี่ยตรวจอย่างเข้มข้นเนี่ยในกลุ่มโรงงานอุตสาหกรรมด้วยมันก็เลยมีตัวเลขที่ชัดเจนขนาดนั้นนะครับคราวนี้ สิ่งที่เราสามารถช่วยได้เนี่ยนอกจากตอนนี้การนิคมพยายามมองดูว่า ส่วนไหนในการนิคมที่ได้รับผลกระทบ เราอาจจะลดมีการปรับลดค่าธรรมเนียมหรืออะไรต่างๆบ้าง นะครับอันนี้กำลังพิจารณากันอยู่ในกลุ่มผู้บริหารอีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของการให้การประกอบกิจการของโรงงานต่างๆเนี่ยสามารถเดินต่อไปได้ เราจะเห็นว่าที่ผ่านมาเนี่ยสาธารณสุขตั้งเกณฑ์ไว้ว่าหากมีการระบาด เกิน 10% ในจำนวนพนักงานเนี่ย ก็จะมีการปิดโรงงานโดยคำสั่งของผู้ว่าราชการจังหวัดในฐานะผู้บริหารสถานการณ์ฉุกเฉินของจังหวัด นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย เรามาพิจารณาร่วมกับสาธารณสุขและแรงงานนะครับเราเห็นว่า ตอนนี้จำนวนตัวเลขผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นและถ้าหากเราใช้หลัก 10% ต่อไปเนี่ย มันก็อาจจะทำให้เกิดผลกระทบ ตั้งแต่เชิงโรงงานผู้ประกอบการไปจนถึงเชิงกว้างคือภาคเศรษฐกิจของประเทศก็คือเรื่องการส่งออกนะครับการผลิตการส่งออกสินค้าที่ค้าขายต่างๆซึ่งมอง ตอนนี้ทุกคนก็พูดเสียงเดียวกันตรงกันนะครับตั้งแต่ที่เราพูดกันมาตั้งแต่แรกว่า ส่วนการผลิตเนี่ยเป็นกลจักรสุดท้ายของประเทศที่ยังขับเคลื่อนให้เศรษฐกิจต่างๆดำเนินต่อไปได้เนี่ย ตอนนี้เครื่องจักรตัวนี้มันเริ่มมีปัญหาละ ทุกคนก็ต้องมาช่วยกันจะปล่อยให้เป็นในลักษณะเดิมแล้วค่อยๆปิดชิ้นส่วนของเครื่องจักรนี้ไปเรื่อยๆจนเครื่องจักรนี้ตายไปเนี่ยมันคงไม่ได้ นะครับเราก็เลยออกมาตรการกันขึ้นมาชื่อมาตรการ Bubble and Seal นะครับที่เราเคยได้ยินกันมาแล้วก็เรื่อง Factory and Accommodation Isolation นะครับ ตรงนี้ทางการนิคมเองมีนโยบายไปแล้วเราพยายามที่จะให้นิคมต่างๆพิจารณา ใช้ทำ factory isolation หรือทำโรงพยาบาลสนามทำที่พักรอให้กับ คนงานในนิคม ซึ่งตอนนี้สำเร็จไป อยู่ 4-5 นิคมนะครับ ในส่วนของ factory isolation เนี่ยมีเกณฑ์ของสาธารณสุขที่ให้มาอยู่แล้วเป็นขั้นตอนเลยนะครับ ส่วนแรกเลยก็คือต้องมีพื้นที่เพียงพอและเหมาะสม มีการถ่ายเทของอากาศอะไรต่างๆ และมีพื้นที่ที่กว้างนะครับ แล้วก็แยกออกมาจากส่วนที่คนใช้กัน คือ ในหลักของการนิคมเองเนี่ยพรบนิคมเนี่ยไม่อนุญาต ให้มีคนพักอาศัยอยู่ในพื้นที่ของนิคม นะครับ ในตรงนี้คุณสุตาอาจจะมองเห็นว่าถ้าอย่างนั้นแล้วจะไปทำ factory isolation หรือว่าที่พักในนิคมได้อย่างไร เราก็บอกว่าเรา โดยพรบโรคติดต่อของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเราให้อำนาจเหนือพรบนิคมนะครับ ก็คือถือเป็นเหตุจำเป็นที่จะต้องมีการพักอาศัยภายในนิคม เราก็เลยบอกว่าโอเค ถ้าโรงงานไหนหรือนิคมของเราเนี่ยมีพื้นที่ที่สามารถจัดเป็น สัดส่วนเฉพาะเจาะจงลงไปได้เนี่ยเราก็อนุญาตให้พักอยู่ได้ และในตรงนั้นเนี่ยต้องมีในเรื่องของการ ส่งอาหารส่งน้ำส่งของกินของใช้นะครับต้องมีในเรื่องของ สุขอนามัยนะครับสาธารณสุขต่างๆ การเข้าห้องน้ำห้องท่าจะทำยังไงนะครับ การแยกกันอยู่ นะครับพวกนั้นเป็นกฎระเบียบของสาธารณสุข แล้วก็ต้องมีการร่วมมือกับโรงพยาบาลที่อยู่ใกล้ๆด้วยนะครับ คือนิคมเองเนี่ยก็จะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับโรงพยาบาลข้างๆนะครับ เพราะฉะนั้นโรงพยาบาลเนี่ยต้องเข้ามามีส่วนร่วมในการบริหารจัดการ factory isolation ของนิคมแต่ละนิคมด้วยครับ
จะเห็นว่ากพอ.พยายามอย่างเต็มที่นะคะที่จะหาวิธีช่วยเหลือผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 เช่นการลดค่าธรรมเนียมค่ะเพื่อให้พวกเขาสามารถดำเนินธุรกิจต่อไปได้ขณะเดียวกันก็สนับสนุนมาตรการด้านความปลอดภัยทั้ง Bubble and Seal รวมถึง Factory Accommodation Isolation ด้วยนะคะทั้งหมดนี้ด้วยความหวังที่ว่าโครงการต่างๆที่กำลังพัฒนาอยู่ไม่ว่าจะเป็นท่าเรือมาบตาพุดระยะที่ 3 และนิคมอุตสาหกรรมสมาร์ทพาร์คจะเป็นไปตามกรอบและแผนที่วางไว้ค่ะ คุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามรายการ EEC Focus ได้เป็นประจำทุกวันศุกร์ 10:30 น.ทาง TNN ช่อง 16 ค่ะ รู้อย่างเข้าใจฟังแล้วเข้าถึงสู่ไทยแลนด์ 4.0 ไปกับ EEC Focus วันนี้นุ้ยสุตาลาไปก่อน สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่ติดตาม TNN ช่อง 16 ค่ะ ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ เรายังมีวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายให้ได้รับชมกัน และถ้าไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามได้ทาง Facebook TNN Live หรือช่องทางอื่นๆ ง่ายๆ ค่ะ เพียงแค่กดลิงก์ใต้วิดีโอนี้ค่ะ